สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กรมศิลปากรร่วมส่งสุขปีใหม่ 2568 เปิดให้เข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติฟรี พร้อมสักการะพระพุทธรูปสำคัญเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรได้กล่าวว่า เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน โดยกรมศิลปากรร่วมจัดกิจกรรมดังนี้ 1. เปิดให้บริการและงดเก็บค่าเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ และโบราณสถานที่อยู่ในความดูแลของกรมศิลปากรยกเว้นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ศิลพีรศรีอนุสรณ์และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติชาวนาไทย ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรวม 3 วัน ระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 โดยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศ อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญออกให้พุทธศาสนิกชนสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลปีใหม่อีกด้วย 2. กิจกรรมสักการะนพพระปฏิมา 9 นักครามหามงคล 2568 สำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร อัญเชิญพระพุทธรูปกอบด้วยพุทธศิลป์อันงดงาม มีประวัติความเป็นมาจากนครโบราณต่างๆของไทย โดยมีพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า เป็นพระประธาน พร้อมด้วยพระพุทธรูปอีก 9 องค์ ได้แก่ พระพุทธรูปปางมารวิชัย เมืองเชียงใหม่ พระพุทธรูปยืนปางแสดงธรรมสองพระหัตถ์เมืองลพบุรี พระพุทธรูปปางมารวิชัย เมืองสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท พระพุทธรูปยืนปางประธานอภัย เมืองสุโขทัย พระพิมพ์ลีลาในซุ้มเรือนแก้ว พระกำแพงศอก เมืองสุพรรณบุรี พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระนครศรีอยุธยา พระพุทธรูปปางมารวิชัย เมืองนครศรีธรรมราช พระพุทธรูปยืนปางประธานอภัยสองพระหัตถ์เมืองพิษณุโลก และพระชัยเมืองนครราชสีมานำมาประดิษฐานให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ในวาระแห่งการเริ่มต้นศักราชใหม่ ณ พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 3. ชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำและท่องเที่ยวโบราณสถานยามราตรี เปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี ให้เข้าชมความงดงามของเรือพระราชพิธี มรดกวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าแห่งสายน้ำ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 ธันวาคม 2567 พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษม จัดกิจกรรม Night at the Palace ย้อนเวลาชมวัง 4 ศตวรรษ พระราชวังจันทร์เกษม เปิดให้เข้าชมวันศุกร์ถึงอาทิตย์ เวลา 16:30 น.ถึง 21 น.เฉพาะภายนอกอาคาร และอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เปิดให้เข้าชมวัดพระราม วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และวัดชัยวัฒนาราม จนถึงเวลา 21 นาฬิกาในวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 4. เชิญชวนมอบหนังสือเป็นของขวัญปีใหม่ ให้หนังสือเท่ากับให้ปัญญานำหนังสือที่จัดพิมพ์โดยหน่วยงานในสังกัดกรมศิลปากร ลดราคาสูงสุด 20% ตั้งแต่บัดนี้ถึง 15 มกราคม 2568 พร้อมกันนี้ได้จัดพิมพ์สมุดบันทึก เรือพระราชพิธี สีแห่งนครา ให้เลือกสรรเป็นของขวัญปีใหม่ สามารถเลือกซื้อได้ที่ร้านหนังสือกรมศิลปากรชั้น 1 อาคารเทเวศ หรือสั่งซื้อหนังสือทางออนไลน์ได้ที่ bookshop.fineart.go.th ค่ะ 5. กิจกรรม Night Library อ่านกันยามค่ำ ณ สำนักหอสมุดแห่งชาติ วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 มีนาคม 2568 หอสมุดแห่งชาติเปิดให้บริการอาคาร 1 ชั้น 1 และชั้น 2 และอาคาร Smart Library วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที วันเสาร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ